วันนี้เราจะมาเดินเล่นทุ่งนานะคะ พาพี่เสือเดินเล่น พี่เสือเดินเล่นนะครับ หาปูหาปลา หานกหาเขียด อ๋อ ดูอะไร ดูอะไร เสียงนกครับ พี่เสือจะจับนกแล้วครับ พี่เสือเห็นนกแล้วครับ พี่เสือทำอะไร พี่เสือทำอะไรลูก พี่เสือขุดอะไร พี่เสือขุดอะไร พี่เสือขุดอะไรวะ พี่เสือจะขุดอะไร พี่เสือจะจับนก เสือเราจับนกอยู่ พี่แม่ก็หัวสักหัวคว่ำ อากาศเย็นดีมากเลย ลมแรง ลมแรงมากเลย เสือ มานี่เร็วๆ มานี่เร็ว โอ้ ขี้โคลน เป็นเบลอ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 เลย ขี้ไถ ขี้ไถ ก้อนขี้ไถ อันเบ้อเร่อเลย อันเบ้อเร่อเลย จะขุดอะไรครับ คุณเธอจะขุดอะไรครับ ลมแรงมากเลย เสือ เสือจะไปไหน จะเดินไปไหน